บางครั้งคุณอาจได้พบ กับคนที่คุณเชื่อว่าเป็นเนื้อคู่ คุณรู้สึกถึงความเชื่อมโยงในหลายระดับ บางทีอาจรู้สึกได้ในทันที และเมื่อคุณรู้จักกันมากขึ้น คุณก็เริ่มรู้สึกว่าความเชื่อมโยงนั้นลึกซึ้งขึ้น และคุณรู้สึกว่า คุณต้องมีข้อตกลงกับคนคนนี้ก่อนชาตินี้ อย่างไรก็ตาม อย่าคิดว่าความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณนี้ หมายความว่าคุณถูกกำหนดให้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปตลอดชีวิต คุณอาจถูกกำหนดให้เป็นเพื่อนและเป็นพันธมิตรที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณอาจช่วยเหลือกันในรูปแบบที่อาจเกิดความขัดแย้งและการแยกทาง แต่ผลลัพธ์สุดท้ายอาจเป็นประโยชน์กับคุณ คุณอาจเรียนรู้บทเรียนบางอย่างจากกันและกันแล้วแยกทางกัน สิ่งที่คุณต้องทำกับความสัมพันธ์ทั้งหมด รวมถึงความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันในทันทีและลึกซึ้ง คือปล่อยให้เป็นไป คุณต้องปล่อยให้ชีวิตทั้งหมด รวมถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ดำเนินไปและพัฒนาไป คุณต้องปล่อยให้ผู้คนเป็นไปในสิ่งที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการให้เป็น และเหนือสิ่งอื่นใด คุณต้องไม่พยายาม ควบคุม ผลักดัน ชักจูง จัดการและบงการความสัมพันธ์ จงมีจิตใจที่กล้าหาญ มีจุดยืนที่มั่นคง ที่จะเดินตามเส้นทางของคุณเอง เป็นตัวของตัวเอง และรักที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงเปล่งประกายและแสดงให้เราเห็นว่าคุณเป็นใคร เพื่อที่ผู้คนที่กำลังมองหา ใครสักคนที่เหมือนกับคุณจะสามารถพบคุณได้ อย่าปล่อยให้อุปสรรคหรือการทรยศหักหลังครั้งใหญ่ มาบั่นทอนความเปล่งประกายและตัวตนของคุณ ในเส้นทางชีวิต คุณจะพบกับเส้นทางที่คับแคบมากมาย ที่ถูกหิมะถล่ม ขวางทาง แยก ที่ปกคลุมไปด้วยหมอก หุบเขาที่มืดมิด และวันแดดจ้า ในทุ่งดอกป๊อปปี้สีทอง ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และขณะที่คุณเดินตามเส้นทางของคุณ คนอื่นๆจะเข้าร่วมกับคุณชั่วขณะหนึ่ง เพื่อนที่รัก คนรัก คู่สมรส ลูกๆ และพ่อแม่ จากนั้นพวกเขาอาจจะจากไป และตลอดเวลาที่ผ่านมา สิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือคุณคือคุณ คุณมีแก่นแท้ของความจริงอยู่ภายในตัวคุณ และเส้นทางที่ต้องเดิน และหากคุณยอมให้แก่นแท้ของความจริง บอกคุณว่าต้องเลือกทางแยกใด หากคุณยอมให้เข็มทิศภายใน บอกคุณว่าต้องปีนภูเขาลูกไหน คุณก็จะประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่เติมเต็มและน่าสนใจ หากคุณไล่ตามคนอื่น พยายามทำให้สิ่งต่างๆ แตกต่างจากที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติ คุณจะพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในป่าลึก โดยไม่รู้ว่าต้องหันไปทางไหน คุณจะพบว่าตัวเองหลงทางและสับสน เพราะคุณสูญเสียการสัมผัสกับความจริงส่วนตัวของคุณเอง และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น คุณต้องนั่งลงในป่า นิ่งสงบ และกลับมาหาตัวเอง คุณต้องเอื้อมมือลงไป และค้นหาตัวเองอีกครั้ง ก่อนที่จะเดินต่อไป มิฉะนั้น คุณจะวนเวียนไปมาอย่างสิ้นหวัง โดดเดี่ยวและหลงทางมากขึ้น คุณเป็นทุกอย่าง ทุกสิ่งที่คุณต้องเป็น เช่นเดียวกับที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ คุณเป็นศูนย์กลางของชีวิตของคุณเอง คุณคือประภาคารที่ส่องแสงและชี้ทาง จงดีใจเมื่อคนอื่นเดินเคียงข้างคุณ เพลิดเพลินไปกับการอยู่ร่วมกับพวกเขา เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิด และลึกซึ้งที่สุดเท่าที่คุณทำได้ แต่จงส่องแสงของคุณเอง และเดินตามเส้นทางของคุณเอง และปล่อยให้พวกเขาทำแบบเดียวกัน ฉันรักคุณ ผู้สร้างและนักเขียนไมค์ แฮริแกน เราคือ คุณคือ ฉันคือ ความเป็นหนึ่งเดียวจิตสำนึกสากล